คล่อง
เออ
เป๊ะมากค่ะคุณผู้ชม
คล่องมากอ่ะนี่
ดิฉันนึกว่าเป็นพิธีกร ไม่ถนัด
เอาไปเลยสิบไลค์
เออ นะ
ค่ะ
นะรู้สึกว่าแบบราบรื่นมาก
เออ นั่นน่ะสิ
ดูไม่ตื่นเต้นเลย
นั่นน่ะสิ
นะคะ
ค่ะ
เราคิดว่าอาจารย์ได้ผ่านเข้ามารอบนี้เนี่ย
ค่ะ
อะไรทำให้อาจารย์ได้ผ่านเข้ามา
อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเป็นความ มั่นใจอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือแต่ละรอบเนี่ยโจทย์หรือปรัชนีนี่ถือว่ายากนะคะแต่บังเอิญว่าเป็นคนที่คือปฏิบัติสมาธินะคะก็เลยตรงนี้มันมันมันคล้ายๆกับมันจะเคลียร์อารมณ์ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็มีความนิ่งนะคะแต่แต่ต้องบอกว่าทุกท่านเก่งเก่งเก่งเหมือนกันหมด
อืม
อืมนะคะ
นะคะก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับสมาธิแล้วก็ความมั่นใจในในสิ่งที่เราทำรักในสิ่งที่ทำอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้ามีความมั่นใจความ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองน่ะ
ค่ะ
อะไรมันก็จะออกมาดีแล้วก็จะทำได้ดีด้วย
ใช่ ใช่อีกอย่างเราหน้าตาดีเราไม่ต้องไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ
นะคะ โอ๊ยอันนี้สุดยอด
สำคัญตรงนี้
ถูกใจถูกใจเอาไปอีกสิบไลค์
นะเออ
นะแล้วก็จุดเด่นของศาสตร์ของไพ่ทาโร่เนี่ยคือผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนอาจจะใช้ไพ่ทาโร่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะค่ะ
อาจารย์มีจุดเด่นอะไรสำหรับไพ่ยิปซีที่อาจารย์ได้ใช้แตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าว่าไพ่เนี่ยอาจจะมองว่าเหมือนกันนะคะแต่แต่ถ้าเป็นจุดเด่นเนี่ยเอาเป็นลักษณะของการทำนายของตัวเองดีกว่านะคะเพราะว่าสไตล์การทำนายเนี่ยของของของตัวตัวเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคนที่จับ สภาวะของไพ่
อืม
ณขณะนั้น
ค่ะ
อืม
ก็คือแว็บแรกที่เราเห็นนั่นคือคำตอบที่ถูกที่สุดเพราะว่ายิ่งคิดเยอะยิ่งรวนเ
ค่ะ อืม
โลเล
รแล้วมันจะเกิดความลังเลก็คือคำตอบแรกนั่นคือสำคัญ
ตอบแรก
ค่ะ
นะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ที่เอาเข้ามาผสานในการทำนายนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของธาตุที่เนื่องจากว่าจะเป็นคนที่ปฏิบัติสมาธิอะไรพวกนี้ก็จะอิงในเรื่องของหลักหลักทางพุทธของเรา
ค่ะ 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 อืม
ก็จะมีธาตุก็คือดินน้ำลมไฟนะคะสี่ธาตุตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์อุปนิสัยของเอ่อผู้รับคำทำนายนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
แม้กระทั่งดูระยะเวลาสมมติ เจ้าชะตาถามว่ามีความรวดเร็วแค่ไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ธาตุเนี่ยจะเป็นตัวบอก เรนจ์ของ
ค่ะ
ของระยะเวลา
โอ้แจ๋ว
อืม
ได้
มาก
นะ
นะคะว่าเออเป็นสัปดาห์เป็นวันหรือเป็นเออเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
แจ๋วมาก อุ้ยแจ๋วมากเลยอ่ะ
ค่ะก็จะบอก
เพราะ
โอ้โห
ไป
ว่า
แบบถามบอกเราเวลาได้ด้วยว่าเมื่อ
ดู เออ
ค่ะ
ไหร่
สัปดาห์ได้ด้วยเป็นเดือนก็ได้
ค่ะ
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 นะคะแล้วก็สามารถถามได้ทุกเรื่องเลยหรือเปล่าอาจารย์
ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าถามได้ทุกเรื่องอะค่ะ
โอ้โ
อืม
ค่ะ
หนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากอยากอยากรู้อยากรู้อยากอยากดูอยาก
เรียกได้ว่า
ได้ค่ะ
จะขอดูว่า
ได้
อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด
ค่ะค่ะ
อ่า
แต่ไม่ว่างสักทีจะมีโอกาสได้ไปไหมไปเมื่อไหร่
ค่ะ อ่า
เอออย่างนี้สมมติเป็นอย่างนี้จะมีโอกาส
โอเค จะได้ไปไหมอย่างนี้นะคะก็หยิบเลยเนาะ
เออเราไปได้ไปเมื่อ
อืม
ใช่อันนี้ให้ใครหยิบอาจารย์หยิบให้เลยเออนะคะ
อืม หยิบได้เดี๋ยวหยิบเลย โอ้
นี่
จริงๆต้องบอกว่าถ้าอยากจะไปเนี่ย
ค่ะ
ไปได้นะคะไม่ไม่ไม่ได้ติดอุปสรรคอะไรนะคะแต่ทีนี้ระยะนี้รู้สึกว่างานของอาจารย์ควีน
อืม ค่ะ
ค่อนข้างแน่น
ค่ะ
บางทีต้องบอกว่าสิ่งสิ่งร้อยลัดรอบตัวจะยุ่งนิดนึง
อืมค่ะ
อืม
ถามว่าจะได้ไปหรือไม่ถ้ากะเป็นระยะเวลานะคะ
ค่ะ ประมาณช่วงไหน
บอกว่าอยู่ในระยะไม่เกินเดือนหรือสองเดือนนับจากนี้นะคะ
ค่ะ อืม
อืมคิดว่าได้ไปแน่นอนค่ะแต่ช่วงนี้ต้องเคลียร์เคลียร์ตัวเองนิดนึงเพราะว่าเยอะ
ก็จะได้ไปโอ้ นี่สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนเลย
ยุ่ง
จริงเหรอ
<laughs> งานเยอะค่ะ
อยากอยาก
นะแล้ว
ค่ะ
อืม
อย่างกับอย่างที่อาจารย์บอกว่าธาตุทั้งสี่อย่างเงี้ยดินน้ำลมไฟคือเราต้องทราบตัวของเขาหรือเปล่าหรือว่าเราสามารถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้เป็นธาตุอะไรคะอย่างนี้
ดูได้เองเลย
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้นะคะคือไพ่ Emperor ตรงนี้นะคะไพ่
ค่ะอย่างนี้เป็นธาตุอะไร
Emperor นี่จะเป็นเอ่อ Emperor นี่จะเป็นธาตุไฟนะคะธาตุไฟทีนี้ปกติธรรมชาติของธาตุไฟมันจะมีความเร็ว
อืม ค่ะ
แต่ยังไม่เร็วเท่ากับธาตุลม
อืมพัดลม
อืม
นะคะลมนี่จะเร็วรวนเรนะคะ
ต้องพัดเลย อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ธาตุไฟเนี่ยจะมีความเร็วเหมือนกันแต่ต้องอาศัยลม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นส่วนผลักดัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือเปิดไพ่ขึ้นมาเราสามารถอ่านได้จากไพ่เลยว่าเขาธาตุอะไร
อืม อ่าใช
อย่างนี้เกิดถามว่า
เป็นยังไง
่
เมื่อกี้ถามไปต่างจังหวัดใช่ไหมบอกถ้าธาตุไฟปุ๊บก็คือได้ไปเร็วแต่ไม่เร็วมากถ้าธาตุ
ค่ะ ค่ะไม่เร็ว
อืม
ลมนี่คือจะแบบ
มาก
ได้เร็ว
เร็วมากเลย
ใช
อ๋อ
ถ้าเป็นน้ำอย่างนี้นะคะธาตุน้ำ
่ ถ้าเป็นน้ำเนี่ยต้องกะระยะเวลาอาจจะเป็นเดือนหรือสองเดือนขึ้นไป
อ๋อแล้ว
อืม
นะคะ
ถ้าเป็นดินล่ะ
อืม
ดินล่ะ
อาจารย์
ถ้าดินก็ต้องบอกว่านานกว่านั้นสามเดือน
โอ้ปีหน้าไม่ใช่
อะไรอย่างนี้โอ้ปีหน้าก็คงไม่ใช่ขนาดนั้น
อ๋อ ไม่ใช่
สามจะขึ้นไปเออนะ
<laughs> ค่ะ
นะ
โอ้
ใช่
คะ
โหนะคะ
ค่ะ
สำหรับคือก็ถ้าเปิดไพ่เนี่ยแหละก็จะบ่งบอกได้ถึงสี่ธาตุนั่นแหละแล้วก็
ค่ะ เยี่ยมมากเลย
ค่ะ
บอกระยะเวลาได้ด้วย
โอ้โห
ค่ะค่ะ
นะคะน่าแปลกมากๆเลยสำหรับศาสตร์ที่อาจารย์นำมาใช้นะ
นะคะ ใช่แล้ว
ค่ะ
คิดว่าหนูหนูเองก็คิดว่ามันโดดเด่นกว่าท่านอื่นๆด้วย
ถือว่าดูได้ละเอียดแล้วก็เจาะจงด้วยแล้วบอกเวลาแบบแน่นอนด้วย
ใช่
ค่ะ
นะคะสำหรับ
นะ
เอส เอ็ม เอส คุณผู้ชมถ้าอยากดูดวงสดๆแบบนี้กับอาจารย์แคทนะคะสามารถส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวเราจะตอบให้แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
นะเดี๋ยวอาจารย์แคทตอบให้แน่นอนทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาด้วยธาตุทั้งสี่ไพ่ยิปซีแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ดูให้สดตอนนี้แน่นอนส่ง
ค่ะ ใช่ อ่
เอสเอ็ม
ค่ะ
เอสเข้ามาดูด้วยละกันค่ะสำหรับ
า
สี่ แปด สอง ห้า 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 ค่ะแล้วอาจารย์เบอร์สอง
เอ สอง
เอสอง
เอ สองนะคะยี่สิบคนสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์ เอ สอง นะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ถ้ารักอาจารย์เชียร์อาจารย์ชอบอาจารย์สามารถส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ด้วย
ใช่
โดยการพิมพ์ A แล้วตามด้วยหมายเลขที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะคะแล้วส่งมาเลย
ค่ะ
สี่ แปด สอง ห้า ห้า สาม เจ็ด
ค่ะ
ครั้งละหกบาทเท่านั้นเองค่ะขึ้นให้แล้วนะไม่ใช่หมดวันนี้นะหมดวันนี้ไม่มีผลอะไรนะคุณผู้ชมตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าใครเป็นใครหน้าตาหล่อสวยกันขนาดไหนแล้วก็ใช้ศาสตร์อะไรกันบ้าง
ค่ะ โหวตพรุ่งนี้ ค่ะ ค่ะ ต้องให้อาจารย์แคทแบบว่ามองกล้องแล้วสะกดจิตสองสอง
ไม่คิดอะไรไม่ออกสองค่ะ
จำง่ายๆสองค่ะนะ
สู้ตายค่ะแบบนี้อะไร
ค่ะ
เออ
อย่างนี้นะคุณผู้ชมส่งมาได้ช่วยชมช่วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เชียร์กันหลายๆท่านยี่สิบคนสุดท้ายแล้วเก่งกันทุกคนแน่นอนนะคุณผู้ชม
ค่ะ เก่งด้วยสวยด้วย
นะหล่อด้วยหลายๆคนหลายๆท่านนะคะเราติดตามชมพรุ่งนี้รับรองว่า
งา งา ค่ะ
ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนล่ะ
ค่ะ
รอบแบบจะสุดท้ายละ
ค่ะ
นะก็มาดู เอส เอ็ม เอส นี้เลยถามอาจารย์ควีน
ไม่เกี่ยวดิฉันไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ให้ส่งมาถามอาจารย์แคทนะ
ไม่เกี่ยว อ่า
ค่ะ
จ้ะ
อาจจะค้างมาตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะ
ค่ะส่งกันเข้ามาแล้วกันสำหรับ
อ่ะ
สี่แปดสอง ห้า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  นะคะ ถามกันต่อว่า อาจารย์แคทถ้าสมมติว่าได้เข้าไปถึงรอบสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์จะตื่นเต้นแล้วก็ จะ พิเศษกว่าด่านอื่นมีความแบบอ่ะรอบสุดท้ายแล้วมันก็ต้องพิเศษกว่าด่านอื่นถูกปะเพราะว่ามันจะฟาดฟันแล้วถ้าสมมติได้อันดับหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจารย์จะทำยังไง
อืม โอ้สิ่งแรกก็ต้องขอบคุณพ่อแม่
เหมือนนางงามเลยค่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์
เออ อืม
นะคะก็ต้องขอบคุณโมโนกรุ๊ปด้วยนักพยากรณ์เพื่อนนักพยากรณ์ทุกท่านอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะที่จริงๆต้องบอกว่าเขาให้มิตรภาพให้อะไรเรา
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะไม่ได้มองในเรื่องของการแบบแข่งขันห้ำหั่น
ค่ะ
อืม
แล้วเราคิดว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสเข้าไปรอบลึกๆอย่าง
อืม
สุดท้าย
ห้าคนสุดท้ายอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราจะมีโอกาสไหมเราเคยดูดวงตัวเองไว้บ้างไหม
เออ
เออ
เออหมอดูเขาคงต้องถามนะ
เออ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 
ว่าดูดวงตัวเองหรือเปล่า
เออจริงๆดูไว้ค่ะแต่แต่ไม่อยากจะตอบเลยเนี่ย
เออคิดว่าคิดว่าได้ไหม
<laughs> เอาเป็นว่าก็จะพกความมั่นใจไป
ก็เราติดตาม
เต็มที่
เรื่อยๆก็แล้วกันนะคะเต็มที่แล้ว
อืม
นะคะเอาล่ะ
กันค่ะ
อืม
เอส เอ็ม เอส มาแล้วค่ะ
อ่ะมาละ
ถามเรื่องบ้านเลขที่ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดทับห้าแปด
อืม ค่ะ
เกิดหกมีนาหนึ่งสามการเงินค่ะเมื่อไหร่ลูกหนี้จะคืนเงินสักท
นี่ถามถูก
ี
อ๋อโอ
ประเด็นเขาจะ
เออ
เค
ตอบให้เลยว่าเมื่อไหร่
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะ
สักครู่นะคะเมื่อไหร่ลูกหนี้จะคืนเงินนะคะ
แล้วก็บ้านเลขที่เป็นยังไงบ้าง
อ่าโอ้โห จริงๆต้องบอกว่าถ้าในระยะสามเดือนนี้นะคะก็คือช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยยากมากนะคะเพราะเท่าที่ดูจากอุปนิสัยของลูกหนี้แล้วนี่เป็นอะไรที่แบบ
โอ้
คืออยากจะให้ก็ให้ไม่อยากให้ก็คือแล้วแต่อารมณ์ฉันประมาณนี้ก็ก็แอบเครียดนิดนึงนะคะถ้าเป็นแบบนี้แต่ต้องบอกว่าในระยะสามเดือนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวต้องดูหลังหลังจากนี้ก่อนนะคะ
โอ้โห
อ่าโอเค ทีนี้ไพ่ตอบออกมานะคะเมษาพฤษภามิถุนาช่วงประมาณเดือนกรกฎาไม่เกินสิงหาคมนะคะจะได้รับหนี้ในส่วนนี้คืนมานะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ประมาณเลยสามเดือนไปก่อน
โอ้ ถือว่านานเหมือนกัน
ใช่ค่ะนานเหมือนกันนะ
นะคะ
นะยืมไป
คะ
ก็
สองร้อยนี่นานเหมือนกันนะ
อ่า
บ้า
ไม่ไม่รู้เท่าไหร่อาจจะเยอะ
เหรอ
<laughs> นานม
นะ
อ่ะนะ
าก
เออ
ค่ะ
อาจารย์นี่ เอามาดูเอส
เอามาอีกมาอีก
เอ็ม เอสนี้ค่ะ ก็ เอส เอ็ม เอส เมื่อกี้ก็ใจเย็นๆแล้วกันประมาณช่วงสิงหาได้คืนแน่นอนดีกว่าไม่
เออ
ค่ะ
ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
มาดู เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะ เมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่รูปร่างนิสัยฐานะเข้า
โอ้
โอ้โห
กัน
อื
โอ้โห
โอ้โหไม่ถามจังหวัดด้วยล่ะเจอจังหวัด
ม
เออรูปจังหวัดประเทศอำเภอ
อะไร เคยนะเคยมีคนมาถาม
ค่ะ
เออ
เมื่อ
อ่ะ
เจ็ดเดือนสี่สามแปดค่ะ
ไหร่จะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอดูในปีนี้ก่อน
อ่ะให้อาจารย์แคทดู
ว่าจะเจอไหม
นะคะคือเราเราโฟกัสไปเลยว่าในปีนี้จะเจอไหมอย่างเงี้ยนะคะมันมันมันจะได้แคบเข้า
ค่ะ อ่า
โอ้นะคะไพ่สวยเล้
โอ
มาเลย
ยต้อง ก็บอกว่าโอ้เลยต้องบอกว่าปีนี้เจอแน่นอนนะคะทีนี้ถ้าไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้โดยปกติแล้วอาจารย์จะทำนายว่า เวลาโดยเฉลี่ยก็คือในช่วงสามเดือนนี้
อืม
นะคะ จะเจอเนื้อคู่นะคะทีนี้อุปนิสัยของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจเก่ง
โอ้โหดีจัง
นะคะต้องบอกว่าเอาใจเก่งเลยนะเป็นคนที่โรแมนติก
อืม โอ้
หวานแหววเลยถ้าดูตามหน้าไพ่นี่เห็นเลยว่าเออหวานแหววใช่แล้วก็เป็นคนที่เอาใจเก่งนะคะพูดจาดีอารมณ์อ่อนไหวโรแมนติก
happy น่าดูเลย ค่ะ ค่ะ
นะคะรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนผิวสองสีนะคะสองสีค่อนค่อนไปทางขาวสัก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หน่อยนะคะแล้วก็จะเป็นคนรูปร่างแบบมีเนื้อมีหนังอาจจะว่าอวบประมาณนั้นก็ได้แต่แต่ไม่ถึงกับอ้วนนะคะแต่ต้องบอกว่าดูปุ๊บอุ๊ยหน้าตาดี
อวบๆหน่อย อืม ค่ะ
แน่นะคะ
สำคัญมากก็ถามฐานะด้วย
ฐานะ
เออ
เออ
ฐานะถ้าไพ่ระดับนี้ต้องบอกว่าเขามาในระดับที่ดีแต่ไม่ได้ตอบว่าเอ้ยคุณรวยมานะตรงนี้ไม่ใช่นะคะแต่ต้องบอกว่า
อืม คือมีกินมีใช้
อ่ามีกินมีใช้ไม่ลำบากก็แล้วกัน
อืม โอ
ค่ะ
้
แน่ต้องถือว่าดีนะคะ
ถือว่าดีมากเลย
นะ
ถือว่าดี
นะ
ใช่
นะ
พูดมานี่ดีหมดเลยนะ
นะทุกอย่างนี่ดีหมดเลย ไม่มีอันไหนที่จะบอกว่าไม่ดีเลย
อ่าด
เออ
ี
นะคะ
ดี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 ใจ
อืม
ก็ถ้ารู้ว่าดีอย่างนี้แล้วก็ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่น
ด้วย ค่ะ
ค่ะค่ะ
ด้วยละกันค่ะ มาดู เอส เอ็ม เอส นี้เลย อังคาอาจารย์แคทเนื้อคู่การเงินอนาคตอยากเลิกกับ
โอ้
โอ
สามี
้
มีลูกแล้ว เลิกแล้วชีวิตจะดีขึ้นไหม
โอ้
โอ้
เอาเอา
เขียนเรียงความไหมเดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อ
เดี๋ยว เอาเอาดูเนื้อคู่ดีกว่า
โอ้หลายอย่าง
อ่ะ
เนื้อคู่
เออ
เอาเนื้อคู่
หมายถึงว่า
เนาะ
แล้วก็
ถามว่าเนื้อคู่การเงินอนาคต
ค่ะแล้ว
โอ้โหอยากเลิกกับสามีลูกแล้วเลิกแล้วจะดี
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
ไหมอ๋อมีลูกแล้ว
เลิกแล้วชีวิตจะดีไหม
ถ้าเลิกแล้วชีวิตจะดีขึ้นหรือเปล่า
อ่ะโอเคเลิกแล้วจะดีไหมนะคะอืม
อ่ะ
อยากเลิกกับสามี
ขอหยิบไพ่สามใบ
นะฮะ
อื
โอ้
ม
เป็นอย่างไร
เอาเป็นว่าอาจารย์ขอตอบว่า ยังไงก็ไม่ได้เลิก
นั่นไง
เนี่ยนี่นี่นี่เป็นคำตอบแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
คือยังไงไม่ได้เลิกแน่นอนเพราะอะไรถ้าเท่าเท่าที่เห็นจากไพ่นี่คือปัญหาที่เกิดนะคะต่างคนต่างเก่ง ต่างคนต่างใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา
อืม
อืม
ทำไมก่อนที่คุณจะตั้งคำถามนี้คุณไม่ถามว่าเอ๊ะจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงก่อนดีกว่าไหมคะเพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจเลิกเนี่ยแล้วยิ่งมีลูกด้วยกันแล้วอย่างนี้นะคะ
อืม
น่าจะช่วยกันแก้ไขปัญหา จะเห็นจากไพ่ว่าบางทีหันหน้าเข้าหากันนี่เป็นลักษณะของการทะเลาะกันซะมากกว่า
อื
นะคะ
อืม
ม
น่าจะคุยกันด้วยแบบเขาเรียกว่าน้ำใจอ่ะน่าจะย้อนกลับไป
เหตุผล
ค่ะ
นึกถึงเมื่อวันที่รักกัน
นั่นน่ะสิ
นะคะวันนั้นที่คุณยังมีเหตุผลดีๆให้ต่อกัน แต่ทำไมณวันนี้มันเกิดอะไรนะคะทำไมไม่ลองคุยกันดีๆก่อนอย่างนี้ดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแต่อ่ะถ้าเกิดถามว่าโอเคฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะเลิกสมมุตินะคะ
อืม
อยากจะเลิกเลิกไปเนี่ยไพ่ตอบเลยว่าชีวิตมันก็อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จดีเท่าที่ควรนะคะมันจะนิ่งๆซะมากกว่าแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเลวร้ายนะคะแต่ก็ไม่ได้ดีคือเรียกว่าเสมอตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆตอนนี้ไพ่สะท้อนเลยว่าอารมณ์ของของคุณเนี่ยค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าแปรปรวนมากเกิดความลังเลละจริงๆตรงนี้กลับไปคิดใหม่ดีกว่าไหม
เหมือนให้กลับไปย้อน
อืม
อ่าคุยกันก่อน
ดูตัวเองกลับไปถามตัวเองถามใจตัวเองก่อนว่าต้องการแบบนี้จริงเหรอ
ใช่ และ อืมและคุยกับคู่ชีวิตนะคะคุยกับลูกซิว่าเขารับได้ไหมกับจุดนี้นะคะ
อืม อืม
นะคะ
อ่าจริงๆนะสำคัญนะคะเรื่องนี้
จริงๆแล้วหัน
ค่ะ
อ่า
หน้าเข้าคุยกันอะไร
ใช่
อาใช
อะไรก็น่าจะดี่ขึ้นมากกว่า
อีกอย่างเขาบอกแล้วว่าดวงไม่ได้เลิก
่ด้วยเหตุผล อ่าไม่ได้เลิกค่ะ
ก็ไปแก้ไขซะ จะได้
ไม่ได้เลิก
นะ
อยู่กันอย่างมีความ
ค่ะ
คะอ่าแล้วก็ฝากไว้แค่อีกนิดนึงละกันนะแล้วก็ย้ำกันทุกช่วงเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะย้ำกันอีกทีหนึ่งด้วยสำหรับร่วมโหวตศึกชิงเจ้าหมอดู
สุขเนาะ ค่ะ
ยี่สิบ ท่านสุดท้ายนะคุณผู้ชมถ้าชอบใครเชียร์ใครอยากให้ใครเข้ารอบลึกๆนะสามารถช่วยชมช่วยเชียร์แล้วก็โหวตกันได้ค่ะโดยการพิมพ์ A แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่คุณผู้ชมเชียร์ค่ะส่งมาได้เลย สี่ แปด สอง ห้า ห้า สาม เจ็ด ครั้งละหกบาทค่ะรับรองว่าคนที่คุณรักไม่ตกรอบแน่นอนค่ะสำหรับตอนนี้ขอให้อาจารย์ฝากอะไรไว้ทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมได้ร่วมช่วยเชียร์ช่วยชมแล้วก็ติดตามชมอาจารย์ด้วย
ค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าก่อนอื่นนี้ต้องขอขอบคุณนะคะบริษัทโมโนกรุ๊ปนะคะที่ทำให้มีการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นนะคะขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะพี่ไก่ช่างแต่งหน้านี่นี่เนรมิตออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนักพยากรณ์ทุกท่านนะคะที่ให้มิตรภาพตรงนี้นะคะโดยไม่มองว่าเออเธอคือคือคู่แข่งนะคะส่วนเรื่องที่จะฝากตัวเองก็คือว่าอย่าลืมนะคะแคทลียายิปซี
ค่ะ
A สอง นะคะช่วยโหวตด้วยนะคะแคทลียายิปซีพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดพิชิตปัญหาไปพร้อมกับคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้โห จำง่ายๆด้วยนะคะ เบอร์สองนะคะ
สุดยอด
ค่ะเบอร์สอง
คิดอะไรไม่ออกอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะคุยสดๆกับนักพยากรณ์กว่า สองร้อย ท่านแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮโลไลฟ์ ดอท คอม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทุก เอ็ม เอ็ม เอส ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คุณทาโร่อาจารย์แคทแล้วก็อาจารย์อายด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราสามคนต้องลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะลาไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ